Breyton Sure รถรู้คู่ทะเบียนสวยประสบการณ์ 30 ปีไม่มีถอย คัดสรรเกรดเอทุกคัน เลือกได้เป็นร้อยรถสวยไม่น้อยซื้อแล้วมีแต่รอยยิ้มบริการการขายดูแลไม่ทิ้งกัน รับประกันทุกคันไม่มีชนนะพลิกคว่ำน้ำท่วมปลอดภัย 1000%โปรโมชั่นมากมายให้เลือกสมใจ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการรถแซ่บเว่อร์กับยิน Breyton Sure คนเดิมค่ะ วันนี้นะคะนำเสนอรถเข้าใหม่กันค่ะกับ C220d AMG Dynamic W206 นะคะโฉมนี้เป็นโฉมใหม่นะคะ ซึ่งมีอะไรเปลี่ยนแปลงหลากหลายมากเลยค่ะ คันนี้ไมล์น้อยมากๆค่ะ 32,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ เป็นปี 2023.24 ค่ะ วันนี้เราเสนอราคาโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยค่ะ 259,000 บาทเท่านั้นค่ะ มาดูในส่วนของออปชันกันบ้างนะคะ สีขาวมุกเลยค่ะ สีสวยมากๆนะคะ มาพร้อมกระจังหน้าตัวใหม่ค่ะ ที่เป็นตัว Star Pattern Grille ชุดแต่ง AMG รอบคันนะคะ ไฟหน้า LED Performance ค่ะ ล้อแม็กอลลอยขนาด 19 นิ้วนะคะ ดีไซน์เรียบหรูมากๆเลย Blind Spot อะไรทุกอย่างเนี่ย ออปชันเรียกได้ว่าจัดเต็มเลยนะคะ ภายนอกว่าเท่แล้วสวยแล้วนะคะ ไปดูด้านในกันดีกว่าค่ะ interior ภายในห้องโดยสารค่ะ เบาะ AMG Package สีดำ เบาะสามารถปรับไฟฟ้าได้พร้อมกับ Memory Seat 3 ตำแหน่ง ชุดเครื่องเสียง Burmester 3D Surround System นะคะพวงมาลัย multifunction หุ้มในหนัง Nappa นะคะ เป็นพวงมาลัยตัวใหม่นะคะ ก็จะมาพร้อมกับปุ่มที่สามารถ touch screen ได้หมดเลยนะคะ เพียงแค่ใช้นิ้วสัมผัสเท่านั้นเองค่ะ ในส่วนของ Paddle Shift ก็มีมาให้แล้วก็เกียร์คอ 9 speed ค่ะ หน้าจอชุดมาตรวัดนะคะ ขนาดใหญ่เลยค่ะ 12.3 นิ้วนะคะ เลขไมล์เนี่ยก็ใช้มาน้อยมากๆ เพียงแค่ 32,000 กิโลเท่านั้นเองค่ะ ในส่วนของจอกลางแนวตั้งนะคะ ขนาดใหญ่เลย 12.3 นิ้ว สามารถ touch screen ได้ตกแต่งมาแบบ black high gloss สีดำเงาค่ะ สวยหรูหรามากๆเลยนะคะ ในส่วนของจอเป็นจอ touch screen นะคะ แอร์ปรับออโต้แยกอิสระซ้ายขวามาพร้อมกับ Navigator นะคะ และจอของเขาเนี่ยก็ยังมีฟังก์ชันในส่วนของใช้ลายนิ้วมือแบบว่าปลดล็อกได้เลยนะคะ ดีไซน์ค่อนข้างสวยแล้วก็ทันสมัยนะคะ ภายในตกแต่งมาแบบหรูหรามากๆเลยค่ะ ส่วนมากจอของ BENZ เขาจะไม่ได้ทำมาแนวตั้งเท่าไหร่นะคะ รุ่นนี้ได้เป็นแนวตั้งทันสมัยนั่นเองค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ คันนี้เบาะคือสภาพสวยมากๆค่ะ สภาพเนี่ยค่อนข้าง 90%เลยนะคะ สภาพสวยเบาะไม่มีขาดหรือว่าชำรุดเลย นั่งค่อนข้างสบายเลยเพราะว่าพื้นที่ค่อนข้างเยอะค่ะ แอร์ด้านหลังมีแยกมาให้ด้วยค่ะสำหรับด้านบนเนี่ยเขาก็มาพร้อมกับหลังคา Panoramic Sunroof นะคะ มีม่านหลังคามาให้ด้วย เพียงแค่ใช้ปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้นเองนะคะ สั่งงานผ่านปลายนิ้วทั้งหมดเลยสำหรับรถรุ่นนี้ค่อนข้างที่จะเทคโนโลยีทันสมัยนะคะ ใช้งานง่าย ๆนะคะหรูหราค่ะ เป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ในราคาสุดคุ้มค่ะ จากราคาออกห้างเนี่ยอยู่ที่ 2,999,000 บาทเลยนะคะ วันนี้เราเสนอขายเพียง 2,059,000 บาทเท่านั้นค่ะ รับชมกันต่อที่ด้านหลังนะคะ คันนี้ได้ไฟท้าย LED ชุดแต่ง AMG ท่อคู่ทั้งสองฝั่งนะคะ ปลายท่อเนี่ยเสริมโครเมียมมาด้วยค่ะ ในส่วนของฝาท้ายเนี่ยเปิดปิดแบบระบบไฟฟ้านะคะ หรือว่าจะเตะแบบ Hand Free Access ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ในส่วนของที่เก็บสัมภาระเนี่ยค่อนข้างให้มาเยอะเลยนะคะ สามารถใส่ของได้แบบเพียงพอแน่นอนค่ะ หรือว่าใครต้องการใส่ถุงกอล์ฟนะคะ สามารถพับเบาะได้ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ มาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะคะ ในเครื่องยนต์ดีเซล4สูบ 2.0 ลิตร มาเป็น 200 แรงม้าค่ะใน W206 นะคะ ก็คือทำให้รถเนี่ยมันแรงขึ้นนั่นเอง คันนี้ก็ยังมาพร้อมกับ warranty ซ่อมศูนย์นะคะ ไม่จำกัดระยะทางค่ะ สิ้นสุดวันที่ 18 เดือน 4 ปี 2026 เลย ท่านใดสนใจคันนี้เนี่ยรีบติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ 082-856-000 หรือว่า add ไลน์ @ADD999 ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ปลอดภัย 1,000%โปรโมชั่นมากมายให้เลือกสมใจ BREYTON SURE รถพรีเมียมคุณมั่นใจได้เลย BREYTON SURE รับรู้คู่ทะเบียนสวยสมาคมรับรองให้คุณสบายใจชัวร์ BREYTON SURE รถใส่พรีเมียมแน่นอน ซื้อกับเรามีแต่ความสุขเต็มหัวใจ